ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นบนสุดของที่นี่นะครับ วัดภูเขาทองครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีชาวพุทธเนี่ยมาทำบุญกันมากมายหลากหลายเลยนะครับ ผมว่าเนี่ย สำคัญมากเลยนะครับ มีเวียนเทียนอีกแล้วครับผม เราพลาดไม่ได้ครับ เราไปทำบุญกันดีกว่าครับ ภาพบรรยากาศของด้านบนของภูเขาทองเนี่ยนะครับ เมื่อมองลงไปครับ เราจะเจอวัดสะเกศครับ ซึ่งวัดสะเกศเนี่ย มีชื่อเต็มๆว่าวัดสะเกศราชวรมหาวิหารเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นวัดโบราณครับ เป็นวัดที่สร้างในสมัยโบราณเลยครับ ชื่อเดิมของเขาเนี่ยคือวัดสแกครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอารามหลวงชั้นโทครับ ครับนี่นะครับดูจากสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ ซึ่งดูก็รู้เลยครับว่าโบราณจริงครับ นะครับ แล้วก็หลังจากเลยบริเวณวัดไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่อยู่อาศัยของผู้คนต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ดูบรรยากาศก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายตามสไตล์คนเมืองกรุงเทพนี่แหละครับ ซึ่งขัดกับบรรยากาศที่สงบร่มเย็นของวัดเนี่ย ซึ่งเป็นข้อดีของอย่างหนึ่งของวัดนี่นะครับ คือวัดเนี่ยกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจครับ เริ่มตกเย็นแล้วนะครับ ผมว่าเราเดี๋ยวเราลงจากภูเขาทองกันดีกว่าครับ แต่พอกำลังจะลงเนี่ยครับ เราเห็นวิวอยู่เนี่ยครับ เป็นวัดราชนัดดารามวรวิหารครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงกลางวัดเนี่ยนะครับ ที่เป็นปราสาทที่มีทางยอดสีดำเนี่ยครับ ก็คือโลหะปราสาทครับ เรียกได้เลยว่าเหลือโลหะปราสาทเนี่ยอยู่ ที่เดียวในโลกแล้วครับ ตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยดีกว่าครับ เพราะว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองครับ เดี๋ยวโอชาติจะนำทุกท่านไปเลยครับ ไปครับ ครับ
ครับผม
มีรสชาติอะไรบ้างครับเนี่ยพี่
มีถั่วดำชานมกะทิช็อกโกแลตมะนาวเผือกทุเรียน
โอ้โหรสเยอะเหลือเกิน
สตรอเบอรี่สิบรสครับ
ทายไม่ถูกเลยพี่ เอาเป็นช็อกโกแลตดีกว่าครับ
ร้อนนะครับ
ไม้ละเท่าไหร่อะครับพี่
สิบบาทครับ
อ๋อ นี่พี่รับมาขายอะครับ
อ่ารับมาครับ
อ๋อ นึกว่าทำเองครับ
ไม่ไม่
อ๋อ นี่ครับผมครับพี่มาขายแถวนี้บ่อยป่ะพี่
<laughs> ครับผม มีงานก็มา เขาก็ไม่ขาย
อ๋อขายดีป่ะครับพี่ไอติมโบราณเนี่ย
ไม่เคยอยู่
ครับ ขอบคุณมากครับ ผมน่ากินมากเลยเนี่ยพี่
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ นี่ครับบรรยากาศแถวนี้ก็มีร้าน ขายของเนี่ยริมทางเรียกว่าน่าทานมากเลยครับ หลายอย่างมากเลยเดี๋ยวผมเดินดูไปจนสุดก่อนดีกว่า อืม นี่ครับ ผมเจออะไรที่น่าสนใจแล้วครับ ซื้อนี่เลยดีกว่า ขายไงครับพี่
ยี่สิบบาทครับ
อ๋อ อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ เขาเรียกว่าไข่อะไรนะพี่
ไข่นกกระทาครับ
เอาก่อนหนู ขอบคุณครับ อะไรอะพี่ซอสแม็กกี้เหรอ
ครับใส่พริกไทยไหมครับ
ใส่ครับ ขอซอสแค่นี้พอแล้วไหมขอบคุณครับ ว่าเรา ได้ของกินมาแล้วครับ เรากินไปเดินไปดีกว่า เราเดินไปดูกันครับว่าเราจะไปถึงโลหะปราสาทกันยังไง นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่นี่ครับวัดราชนัดดารามวรวิหารครับหรือว่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับโลหะปราสาทนั่นเองเดินมาจากภูเขาทองเนี่ยก็เรียกว่าไม่ไกลเลยทีเดียวครับ และบรรยากาศข้างหน้านี่ก็มีสวนหย่อมที่เรียกว่า โอ้โหแค่ดูแล้วก็สบายใจแล้วครับไปครับ เดี๋ยวโกชาติพาเข้าไปดูกัน